สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ ถือเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งในพุทธศาสนาเลยค่ะ ชื่ออาจจะฟังดูเฉพาะทางนิดนึงนะคะ ปฏิจจสมุปบาท 12 แต่จริงๆ แล้วแก่นของมันเนี่ยเกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคนเลยค่ะ มันคือเรื่องของวงจรชีวิต ความรู้สึกนึกคิด แล้วก็ที่สำคัญคือความทุกข์ที่เราก็คงเคยเจอกันมาบ้างนะคะ เรามีข้อมูลเอกสารที่พูดถึงหลักการนี้อยู่ค่ะ วันนี้เราจะมาลองแกะดูรายละเอียดกันนะคะ ค่อยๆ คลี่ดูว่าแก่นของมันคืออะไร เหมือนหาทางลัดทำความเข้าใจกลไกเบื้องหลังชีวิตเรา ความรู้สึกของเราเองเนี่ยแหละค่ะ เป้าหมายก็คือ อยากจะเข้าใจว่าวงจรนี้มันทำงานยังไงแล้ว มันพอมีทางที่เราจะออกจากวงจรนี้ได้ไหมเพื่อให้เราได้มุมมองที่ชัดขึ้น ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความรู้สึกที่สงบลงแล้วก็เกิดปัญญาได้ในที่สุดค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะ มีคำกล่าวของพระพุทธเจ้าที่น่าสนใจมากที่ท่านตรัสว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นย่อมเห็นธรรมทั้งปวง โอ้โห แสดงว่าเรื่องนี้ต้องแบบสำคัญมากๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ คำกล่าวนั้นสะท้อนความสำคัญได้ดีมากครับ คือปฏิจจสมุปบาทเนี่ย ถ้าพูดง่าย ๆนะครับ มันคือกฎธรรมชาติ ว่าด้วยการเกิดขึ้นของสิ่งต่างๆ ที่อาศัยเหตุปัจจัยต่อๆกันมานะครับ เป็นการอธิบายกระบวนการทำงานของชีวิตที่มันโยงกันเป็นโซ่ 12 ข้อ ซึ่งถ้าเราไม่เข้าใจมันนะครับ สุดท้ายมันก็มักจะวนกลับมาที่ความทุกข์ในรูปแบบต่างๆ ก็เหมือนกับเราติดอยู่ในวงจรที่เราอาจจะไม่ได้สร้าง แต่ว่ามันขับเคลื่อนชีวิตลงไปเรื่อยๆครับผม
ฟังดูเหมือนเป็นโปรแกรมที่รันอยู่เบื้องหลังความคิดการกระทำของเราเลยนะคะ แล้วจุดเริ่มต้นล่ะคะ ข้อแรกของโซ่นี้คืออะไรที่ทำให้ทุกอย่างมันหมุนไปได้อะคะ
คือข้อแรกเลย ข้อ 1 อวิชชาครับผม คำนี้แปลตรงตัวก็คือความไม่รู้ แต่ว่า มันไม่ใช่แค่ไม่รู้ข้อมูลทั่วไปนะครับ แต่เป็นความไม่รู้ตามความเป็นจริง โดยเฉพาะความไม่รู้ในอริยสัจ4นะครับ คือไม่รู้ว่าอะไรคือทุกข์ เหตุเกิดทุกข์ ความดับทุกข์ แล้วก็หนทางดับทุกข์ มันเปรียบเหมือนเราเดินอยู่ในห้องมืดๆนะครับ มองไม่เห็นว่าอะไรเป็นอะไร ก็เลยตัดสินใจผิดพลาดไปหรือว่าสร้างปัญหาโดยไม่รู้ตัวครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่ไม่รู้หนังสือ แต่เป็นการไม่รู้ความจริงสำคัญของชีวิต เหมือนขาดความเข้าใจพื้นฐานที่ถูกต้องไปนะคะ แล้วความไม่รู้นี้มันนำไปสู่อะไรต่อคะ
ครับผม เมื่อมีความไม่รู้หรืออวิชชาเป็นพื้นฐานแล้วเนี่ย มันก็เป็นปัจจัยให้เกิดข้อที่ 2 สังขารครับ สังขารในที่นี้ก็หมายถึงความคิดปรุงแต่ง หรือเจตนาการกระทำที่เราสร้างขึ้น ทั้งทางกาย วาจาใจ หรือที่เราอาจจะคุ้นเคยในคำว่ากรรมนั่นแหละครับ เพราะความไม่รู้นี่เอง เราก็เลยปรุงแต่งความคิดการกระทำต่างๆ ไปตามกิเลสบ้าง ความเชื่อผิดๆบ้าง ทั้งที่เป็นกรรมดีเป็นบุญ หรือกรรมชั่วเป็นบาปก็ตามแต่ครับ ล้วนเกิดจากฐานของอวิชชานี้ได้ทั้งนั้น
อือหือ น่าสนใจค่ะ ความไม่รู้ทำให้เกิดการกระทำหรือการปรุงแต่งความคิด แล้วกรรมหรือสังขารที่เราทำไว้นี่ มันส่งผลต่อไปยังไงคะในวงจรนี้
ครับ สังขารหรือกรรมที่เราทำเอาไว้เนี่ยก็เป็นปัจจัยส่งผลให้เกิดข้อที่ 3 วิญญาณครับ วิญญาณในที่นี้คือ ความรู้แจ้งอารมณ์ หรือจะเรียกว่าจิตก็ได้ครับ ที่ทำหน้าที่รับรู้สิ่งต่างๆ เหมือนเป็นตัวรู้ที่เกิดขึ้น เมื่อมีการเชื่อมต่อระหว่างอายตนะภายใน อย่างตา หู จมูก ลิ้น กายใจ กับอารมณ์ภายนอก คือรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์ กรรมเก่าที่เราทำไว้หรือสังขารนี้แหละครับ ที่ส่งผลต่อการเกิดของวิญญาณในภพชาติต่อไป หรือส่งผลต่อลักษณะการรับรู้ของเราในปัจจุบันครับผม
อ๋อ เหมือนกับว่าการกระทำในอดีตหรือก่อนหน้านี้ มันกำหนดว่าจิตเราจะไปรับรู้อะไร หรือมีการรับรู้แบบไหนในลำดับถัดมาแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ แนวคิดเป็นแบบนั้นเลยครับ แล้วทีนี้พอมันมีวิญญาณหรือจิตเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันก็ต้องการที่อยู่อาศัย ต้องการเครื่องมือในการรับรู้โลกใช่ไหมครับ นี่จึงเป็นปัจจัยให้เกิดข้อที่ 4 นามรูปขึ้นมาครับ นามก็คือส่วนที่เป็นจิตใจ ความรู้สึก ความจำ สัญญาต่างๆ ส่วนรูปก็คือร่างกายหรือส่วนที่เป็นวัตถุ ทั้งนามรูปนี้แหละครับ ที่ทำงานควบคู่กันไปทำให้ชีวิตดำเนินต่อไปได้ครับ
พอมีบ้านคือนามรูป แล้วก็ต้องมีเหมือนประตูหน้าต่างเพื่อติดต่อโลกภายนอกใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นก็คือข้อที่ 5 สฬายตนะครับ หรืออายตนะภายใน 6 อย่าง ได้แก่ตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจหรือมโน ซึ่งทำหน้าที่เป็นช่องทางรับรู้ข้อมูลจากโลกภายนอก เหมือนเป็นเซ็นเซอร์ของระบบเลยครับ
ตาหูจมูกลิ้นกายใจ พอมีช่องทางรับรู้พวกนี้แล้วอะไรเกิดขึ้นต่อคะ
ครับ เมื่อมีช่องทางหรือสฬายตนะแล้วเนี่ย ก็ย่อมเกิดการกระทบหรือสัมผัสกับสิ่งเร้าภายนอกครับ นี่คือข้อที่ 6 ผัสสะครับ เช่น ตากระทบรูป หูกระทบเสียง จมูกกระทบกลิ่น ลิ้นกระทบรส กายกระทบเย็นร้อนอ่อนแข็ง หรือว่าใจกระทบกับความคิดอารมณ์ต่างๆ การกระทบหรือสัมผัสแบบนี้มันเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยนะครับ ที่เราตื่นอยู่
การกระทบผัสสะนึกภาพตามได้ค่ะ เหมือนเวลาเราเห็นอะไรสวยๆ ได้ยินเสียงดัง ๆ มันคือการกระทบกัน แล้วพอเกิดการกระทบแล้วผลที่ตามมาคืออะไรคะ
ครับ ผลโดยตรงที่เกิดขึ้นทันทีหลังผัสสะก็คือข้อที่ 7 เวทนาครับ หรือความรู้สึกนั่นเอง เป็นความรู้สึกที่เกิดจากการกระทบนั้น แบ่งง่ายๆก็มี 3 แบบ คือ สุขเวทนา รู้สึกสบาย ชอบใจ ทุกขเวทนารู้สึกไม่สบาย ไม่ชอบใจ และก็อทุกขมสุขเวทนา คือรู้สึกเฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ เวทนานี่เป็นเหมือนปฏิกิริยาตอบสนองแรก ๆ ต่อการรับรู้เลยครับ เหมือนเราชิมอาหารแล้วรู้สึกอร่อย นั่นคือสุขเวทนา หรือโดนมีดบาดแล้วเจ็บ นั่นคือทุกขเวทนา หรือบางทีมองผนังห้องแล้วรู้สึกเฉยๆ นั่นก็อทุกขมสุขเวทนาครับ
เวทนา ความรู้สึก สุข ทุกข์ เฉยๆ ตรงนี้เหมือนจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ เพราะความรู้สึกนี่แหละค่ะ ที่มักจะกระตุ้นให้เราทำอะไรบางอย่างต่อ
ใช่เลยครับ จุดนี้สำคัญมาก ๆ เพราะเวทนานี้เองครับ ที่เป็นปัจจัยให้เกิดข้อที่ 8 ตัณหา หรือความอยาก ความทะยานอยาก คือพอเรารู้สึกสุข หรือสุขเวทนาเนี่ย ก็เกิดความอยากที่จะได้สิ่งนั้นอีก อยากให้มันอยู่กับเรานานๆ อันนี้ก็เป็นกามตัณหาภวตัณหา พอเรารู้สึกทุกข์ ทุกขเวทนา ก็เกิดความอยากที่จะผลักไส อยากให้มันหายไปเร็วๆ อันนี้ก็วิภวตัณหา แม้แต่ความรู้สึกเฉยๆนะครับ บางทีก็ยังมีความอยากให้มันเปลี่ยนเป็นสุข หรือไม่อยากให้มันเป็นทุกข์ แอบซ่อนอยู่ลึกๆครับ
ตัณหา ความอยาก ฟังดูแล้วเป็นตัวขับเคลื่อนที่ส่งพลังมาก ๆ เลยนะคะ ในชีวิตประจำวันของเรา อยากได้ อยากเป็น ไม่อยากได้ ไม่อยากเป็น มันวนๆเวียนๆอยู่ตลอดจริง ๆ ค่ะ แล้วความอยากนี้มันแรงขึ้นได้อีกไหมคะ
แรงขึ้นได้ครับ และเมื่อตัณหามันแรงกล้ามากขึ้น ก็จะพัฒนาไปสู่ข้อที่ 9 อุปาทานครับ คือความยึดมั่นถือมั่นอย่างเหนียวแน่นเลยครับ จากแค่อยากได้ มันกลายเป็นนี่ต้องเป็นของฉัน จากแค่ไม่อยากเป็นแบบนี้ กลายเป็นฉันรับสภาพนี้ไม่ได้เด็ดขาด มันคือการเข้าไปยึดถือสิ่งต่างๆ ทั้งความรู้สึก ความคิด ร่างกาย หรือแม้แต่ตัวตนว่าเป็นเรา เป็นของเราอย่างจริงจังเลยครับผม
อุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น ตรงนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเลยค่ะว่าทำไมเราถึงทุกข์เวลาไม่ได้สิ่งที่อยากหรือต้องเจอสิ่งที่ไม่ชอบ เพราะเราไปยึดมันไว้นี่เองนะคะ แล้วการยึดมั่นนี้มันนำไปสู่อะไรต่อในวงจรคะ
ครับ การยึดมั่นถือมั่นหรืออุปาทานนี่แหละครับ ที่เป็นพลังงานขับเคลื่อนให้เกิดข้อที่ 10ภพภพก็คือภาวะของการเกิด การเป็นอยู่ กรรมที่เราสร้างขึ้นจากความยึดมั่นนี้นะครับ จะส่งผลให้เกิดภพหรือสภาวะที่จะนำไปสู่การเกิดใหม่ในรูปแบบต่างๆ ตามแรงกรรมนั้นๆ หรือถ้าจะมองในปัจจุบันขณะนะครับภพก็คือสภาวะทางจิตใจที่เราสร้างขึ้นจากความยึดติดนั้นๆ เช่น ยึดมั่นในความโกรธ ก็เหมือนตกอยู่ในภพของความโกรธตอนนั้นเลยครับ
อ๋อค่ะ พอมีภพหรือภาวะที่พร้อมจะเกิดแล้ว ขั้นต่อไปก็คือ
ก็คือการเกิดขึ้นจริงครับ ข้อที่ 11 ชาติ ซึ่งหมายถึงการเกิด การปรากฏขึ้นของชีวิตใหม่ การปฏิสนธิ หรือถ้ามองในระดับขณะจิตนะครับ ก็คือการเกิดขึ้นของสภาวะความเป็นตัวตนในแต่ละขณะที่เรายึดติดนั่นเองครับ
และเมื่อมีการเกิดหรือชาติขึ้นแล้ว สิ่งที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ
ออนครับ ข้อที่ 12 ชรามรณะ ก็คือความแก่ ความเจ็บ และความตาย แต่ก็ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ยังรวมถึงความทุกข์ทางใจต่างๆ ที่ตามมาด้วย เช่น โศกะ คือความโศกเศร้า ปริเทวะ ความร่ำไรรำพัน ทุกขะ ความทุกข์กายทุกข์ใจ โทมนัสสะ ความเสียใจน้อยใจ อุปายาสะ ความคับแค้นใจ ความสิ้นหวัง ทั้งหมดนี้เป็นผลพวงที่ตามมาจากเกิดนั่นเองครับ
โอ้โห พอไล่เรียงมาครบ 12 ข้อแบบนี้เห็นภาพชัดเลยค่ะว่า มันเป็นลูกโซ่ที่เกี่ยวเนื่องกันจริง ๆ จากความไม่รู้คืออวิชชานำไปสู่การกระทำสังขาร การรับรู้วิญญาณ กายใจ นามรูป ช่องทางรับรู้สฬายตนะ การกระทบผัสสะ ความรู้สึกเวทนา ความอยากตัณหา ความยึดมั่นอุปาทาน การสร้างภพภพ การเกิดชาติ และสุดท้ายก็คือความแก่ ความตาย แล้วก็กองทุกข์ทั้งปวง ชรามรณะ มันดูเหมือนวงจรที่หมุนวนไปไม่รู้จบจริง ๆ นะคะ ตราบใดที่ตัวแรกคืออวิชชายังอยู่
ใช่ครับ มันเป็นวงจรที่ขับเคลื่อนตัวเองไปเรื่อยๆ ด้วยพลังของความไม่รู้และความอยาก แต่สิ่งที่น่าสนใจและก็เป็นความหวังนะครับ ก็คือหลักปฏิจจสมุปบาทนี้ไม่ได้มีไว้แค่ให้เราท้อแท้ว่า โอ๊ยติดอยู่ในวงจร แต่มีไว้เพื่อชี้ให้เห็นทางออกด้วยครับ เพราะมันทำงานตามหลักเหตุปัจจัยไงครับ ถ้าเหตุดับผลก็ย่อมดับตามไปด้วย
ทางออก หมายความว่าเราสามารถหยุดวงจรนี้ได้เหรอคะทำได้อย่างไรคะในเมื่อมันดูเชื่อมโยงกันแน่นหนาขนาดนี้
ทำได้โดยการดับที่ต้นเหตุครับ ตามหลักที่ว่า เพราะอวิชชาดับสังขารจึงดับ เมื่อเราทำลายความไม่รู้หรืออวิชชาให้หมดสิ้นไป ด้วยการเจริญปัญญา ให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจสี่หรือในความเป็นจริงของสิ่งต่างๆ แล้วเนี่ย การปรุงแต่งกรรม หรือสังขารที่เกิดจากความไม่รู้ มันก็จะดับไปด้วยครับ และเมื่อสังขารดับ ปัจจัยถัดมาคือวิญญาณก็จะดับ นามรูปดับ สฬายตนะดับ ผัสสะดับ เวทนาดับ ตัณหาดับ อุปาทานดับ ภพดับ ชาติดับ และในที่สุดกองทุกข์ทั้งปวงคือ ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสสะ อุปายาสะ ก็จะดับตามไปด้วยทั้งหมด การดับสิ้นเชิงของวงจรทุกข์นี้แหละครับ คือสภาวะที่เรียกว่าพระนิพพาน ซึ่งก็เป็นเป้าหมายสูงสุด คือความสงบเย็น เป็นอิสระ แล้วก็เต็มไปด้วยปัญญาอย่างแท้จริงครับผม
นี่เองสินะคะที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นย่อมเห็นธรรมทั้งปวง เพราะการเข้าใจกลไกนี้อย่างทะลุปรุโปร่ง ทั้งสายเกิดคือสมุทยาวาน และสายดับคือนิโรธวาน ก็คือการเห็นความจริงทั้งหมดของชีวิตและหนทางพ้นทุกข์นั่นเอง การดับที่อวิชชาตัวเดียว เหมือนถอดสลักสำคัญออก แล้วกลไกที่เหลือก็หยุดทำงานไปเอง ช่างเป็นหลักการที่ลึกซึ้ง แล้วก็มีพลังจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ และที่น่าสนใจอีกอย่างคือ แม้หลักการนี้จะเป็นแก่นของพุทธศาสนานะครับ แต่แนวคิดเรื่องความไม่รู้หรือการหลงลืมความจริงที่เป็นต้นตอปัญหา และการตื่นรู้ที่เป็นทางออกเนี่ย ก็พอจะเห็นแนวคิดที่ คู่ขนานกันได้ในศาสนาหรือปรัชญาอื่น ๆ เหมือนกันนะครับ อย่างในเอกฉันท์ที่เรามี ก็มีการเปรียบเทียบกับแนวคิดในศาสนาคริสต์ซึ่งก็น่าสนใจทีเดียวครับ
อย่างไรบ้างคะ มีจุดไหนที่พอจะเทียบเคียงกันได้บ้างคะ
ถ้าลองมองในภาพกว้างๆนะครับ แม้จะใช้ภาษาหรือกรอบอ้างอิงที่ต่างกัน แต่ก็มีจุดที่สะท้อนแนวคิดคล้าย ๆ กันได้ครับ เช่น อวิชชาในพุทธที่เป็นความไม่รู้ความจริงไม่เห็นธรรมเนี่ย อาจเทียบเคียงได้กับแนวคิดเรื่องการไม่รู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริง หรือการหลงลืมความรักของพระเจ้า หรืออาจจะมองเป็นเรื่องบาปกำเนิด original sin ในศาสนาคริสต์ซึ่งก็ถือว่าเป็นสภาวะพื้นฐานที่ทำให้มนุษย์ห่างเหินจากความดีความจริงแท้ไปนะครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ คือมองว่ามีสภาวะบางอย่างที่เป็นเหมือนความบกพร่องพื้นฐานที่ทำให้เกิดปัญหาตามมา แล้วอย่างตัวขับเคลื่อนสำคัญ อย่างตัณหากับอุปาทานล่ะคะ พอจะเทียบกับอะไรได้บ้างคะ
ครับ ตัณหาหรือความอยากและอุปาทานคือความยึดมั่นในสิ่งต่างๆเนี่ยก็อาจเทียบเคียงได้กับความโลภ greed หรือการหลงใหลในวัตถุ materialism หรือการยึดติดกับสิ่งฝ่ายโลก worldliness ในมุมมองของศาสนาคริสต์ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ชักนำมนุษย์ให้ออกห่างจากพระเจ้า และก็นำไปสู่ความทุกข์หรือความผิดบาปต่างๆ ได้เช่นกันครับ
และผลลัพธ์สุดท้ายของวงจรคือ ชาติ ชรามรณะ และกองทุกข์ล่ะคะ
ครับ ผลของการเวียนว่ายในสังสารวัฏการเกิดแก่เจ็บตายและทุกข์ต่างๆ ในพุทธศาสนาเนี่ยก็อาจมองคู่ขนานไปกับแนวคิดเรื่องการตกอยู่ใต้อำนาจของบาปและความตาย bondage to sin and death ในศาสนาคริสต์ ซึ่งก็ถือเป็นผลพวงมาจากการที่มนุษย์หันออกจากพระเจ้า หรือตกอยู่ในสภาวะของความไม่รู้ และความไม่รักนั่นเองครับผม
แล้วทางออกล่ะคะ พอจะเทียบเคียงกันได้ไหมคะ
การดับอวิชชา ซึ่งนำไปสู่พระนิพพาน หรือความหลุดพ้นโดยสิ้นเชิงในพุทธศาสนาเนี่ย ก็อาจจะเทียบเคียงได้กับการกลับใจ repentance การยอมรับพระคุณ grace ของพระเจ้า ซึ่งนำไปสู่ความรอด salvation หรือการคืนดีกับพระเจ้าในศาสนาคริสต์นะครับ แม้ว่าเส้นทาง วิธีการอาจจะต่างกัน โดยพุทธจะเน้นการใช้ปัญญาเพื่อดับเหตุแห่งทุกข์ด้วยตนเอง ส่วนคริสต์จะเน้นความเชื่อศรัทธาและความรักในพระเจ้า แต่เป้าหมายปลายทางก็คือการหลุดพ้นจากสภาวะที่เป็นทุกข์ แล้วก็กลับคืนสู่ความจริงแท้ หรือความสว่างในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่ช่วยเปิดมุมมองได้ดีมากเลยค่ะทำให้เห็นว่าแก่นคิดเรื่องการตื่นจากความไม่รู้หรือความหลง เพื่อกลับสู่ความจริงหรือความสว่างเนี่ย มันเป็นสากลไม่น้อยเลยนะคะ แม้จะอธิบายด้วยภาษาด้วยวิธีการที่แตกต่างกันไปก็ตาม เอาละค่ะ ทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้เกี่ยวกับปฏิจจสมุปบาท 12 วงจรแห่งเหตุปัจจัยนี้ มันหมายความว่าอย่างไรสำหรับเราในชีวิตประจำวันล่ะคะ ถ้าจะสรุปให้เห็นภาพชัดๆ ก็คือนี่เป็นเหมือนแผนที่อธิบายกลไกการทำงานของจิตใจที่นำไปสู่ทั้งสุขและทุกข์ที่เราจะเจอกันอยู่ การทำความเข้าใจแผนที่นี้ไม่ใช่แค่ท่องจำนะคะ แต่เป็นการเห็นการทำงานของมันจริง ๆ ในประสบการณ์ของเราเอง เนี่ยแหละค่ะคือหัวใจของปัญญาที่จะนำไปสู่ความเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการคลายออกจากความยึดมั่นต่างๆ ซึ่งจะนำความสงบมาสู่ใจเราได้ค่ะ
ประเด็นนี้สำคัญมากครับผม และนำไปสู่คำถามที่น่าขบคิดต่อ ซึ่งแหล่งข้อมูลของเราก็เน้นย้ำไว้นะครับว่าคือ การเข้าใจสิ่งนี้อย่างแท้จริงเนี่ยจะทำให้ทุกข์หมดไป คำว่าอย่างแท้จริงนี่แหละครับ ที่เป็นกุญแจสำคัญ มันไม่ใช่แค่ความเข้าใจระดับความคิด หรือท่องจำชื่อองค์ประกอบทั้ง 12 ข้อได้เป๊ะๆแต่มันคือการประจักษ์แจ้ง หรือการเห็นกลไกนี้ทำงานอยู่จริง ๆ ในใจเราในทุกๆ ขณะเลยครับ ดังนั้นข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองนำไปพิจารณา หรืออาจจะลองสังเกตในชีวิตประจำวันดูนะครับก็คือ จะมีขั้นตอนเล็กๆ อะไรบ้าง ที่เราพอจะเริ่มทำได้ เพื่อฝึกมองเห็นวงจรเหตุปัจจัยนี้ในประสบการณ์ตรงของเราเอง ไม่ต้องถึงกับตั้งเป้าว่าจะดับอวิชชาได้ทันทีหรอกนะครับ แต่เริ่มจากการสร้างความตระหนักรู้หรือ awareness ก่อน ลองเริ่มจากการสังเกตง่ายๆในชีวิตประจำวันดูก่อนก็ได้ครับ เช่น เมื่อมีความรู้สึกหรือเวทนาเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสุข ทุกข์หรือเฉยๆเนี่ย ลองใช้สติรู้เท่าทันดูว่า หลังจากนั้นมีความอยากหรือตัณหาอะไรเกิดขึ้นตามมาบ้างไหม อยากให้สุขอยู่ต่อ อยากผลักไสทุกข์ หรืออยากให้ความเฉยๆมันเปลี่ยนไป แล้วมีความยึดมั่นหรืออุปาทานเกิดขึ้นตามมาไหม เช่น คิดว่าฉันกำลังสุข ฉันกำลังทุกข์ หรือไปยึดว่าความรู้สึกนี้เป็นของฉัน การฝึกหัดสังเกตความเชื่อมโยงระหว่างเวทนา ตัณหา อุปาทาน บ่อยๆ แค่นี้ก่อนก็ได้ครับ ไม่ต้องพยายามไปเปลี่ยนแปลงอะไรมัน แค่เห็นมันตามที่เป็นจริง การฝึกแบบนี้ซ้ำๆนะครับ จะค่อยๆบ่มเพาะความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นเกี่ยวกับกลไกของปฏิจจสมุปบาท ที่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีบนกระดาษ แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในใจเราตลอดเวลา นี่อาจเป็นก้าวแรกที่เป็นรูปธรรมที่จะนำไปสู่ความเข้าใจตนเอง ความสงบภายใน และการเกิดปัญญาที่แท้จริงได้ในที่สุดครับ ลองนำไปสังเกตดูนะครับ อาจจะพบอะไรที่น่าสนใจในใจของเราเองก็ได้ครับผม